สำหรับวันนี้นะคะ ครูองุ่นนะคะก็จะ มาแชร์นะคะสิ่งดีๆเกี่ยวกับ วิธีการสังเกตอาการของลูกนะคะ ว่าลูกของเรา นะคะ เป็นไข้หวัดธรรมดาหรือว่าเป็นไข้เลือดออกนะคะ ไม่ทราบว่ามีใครเคยสงสัยไหมนะคะ ว่าระหว่างไข้หวัดธรรมดาเนี่ยกับไข้เลือดออกนะคะ แตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูองุ่นจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆง่ายๆนะคะ เอาไว้ในการสังเกตดูว่าลูกเราเป็นแบบไหนนะคะ เพื่อที่เราจะได้พาลูกเราไปหาหมอได้อย่างรวดเร็วทันท่วงทีนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราคงจะเคยรู้สึกว่าแบบเอ้ยเวลาลูกเรามีไข้ใช่ไหมคะ เอ๊ะ อาการแบบเนี้ยเป็นไข้แบบไหนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เคยทราบมาใช่ไหมคะว่าถ้าเป็นไข้เลือดออกเนี่ยอาการนะคะคือความรุนแรงของไข้เลือดออกเนี่ยสามารถทำให้เสียชีวิตได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะ เราจะวินิจฉัยคือ ถ้าเป็นแพทย์คงเรียกว่าวินิจฉัยนะคะ แต่ถ้า สิ่งที่ครูองุ่นจะมาบอกวันนี้นะคะ สิ่งที่ครูองุ่นจะมาแชร์วันนี้คงไม่ใช่การวินิจฉัยอะค่ะ เพราะว่าครูองุ่นเป็นอาจารย์พยาบาลนะคะ ครูองุ่นอยากจะมาแชร์วิธีการสังเกตนะคะ การสังเกตลูกเรานะคะ ซึ่งถ้าเราเป็นคนที่สังเกตเก่งมากๆเลยนะคะ เราจะสามารถรู้ได้เลยว่าตอนนี้ลูกเราอยู่ในขณะไหน ลูกเราอันตรายมากน้อยแค่ไหน หรือยังไง หรือเราจะต้องรีบพาลูกเราเข้าโรงพยาบาลหรือยัง อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะเหมือนเป็นสิ่งเบื้องต้นง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ แล้วครูองุ่นก็อยากจะมาแชร์นะคะ มีอยู่ 3 ประเด็นนะคะ 3 ข้อง่ายๆเองนะคะ ในการที่จะสังเกตว่าลูกเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือว่าเป็นไข้เลือดออกกันแน่ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือว่าอย่างแรกนะคะ ลักษณะของไข้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นไข้ธรรมดานะคะ ท่านคิดนะเป็นไข้ธรรมดานะคะ ลูกนะคะจะมีลักษณะแค่ เป็นไข้ขึ้นอาจจะพอเราเช็ดตัวไข้ลง หรือยิ่งกินยานะคะ กินยาลดไข้ ไข้ก็จะลงอย่างรวดเร็วเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่รู้มืดหรือเปล่า โอเค เปิดไฟให้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นไข้เลือดออกนะคะ ไข้เลือดออกเนี่ยจะต่างกันในลักษณะของไข้จะเป็นไข้สูงนะคะ ไข้สูงกว่าอาจจะไข้สูงขึ้น 38 อัพเลยนะคะ แล้วลักษณะของไข้คือจะเป็นไข้สูงลอยค่ะนะคะ ไม่ใช่ไข้แค่แบบว่าขึ้นขึ้นลงลงไข้ต่ำ 37.5 คือเราจะรู้ได้ไงว่าลูกเราเป็นไข้คือถ้าขึ้น 37.5 ใช่ไหมคะ อุณหภูมิเวลาเราใช้ประหลอดวัดนะคะ อันนี้เรียกว่าไข้นะคะ แต่ทีเนี้ย ถ้าหากเป็นไข้ธรรมดาจะไม่ได้ขึ้นสูงมากแต่ถ้าหากเป็นไข้เลือดออกมันจะขึ้น 38 39 ขึ้น 40 ได้เลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วไข้ในคนไข้ที่เป็นไข้เลือดออกเนี่ยเขาจะเป็นไข้สูงลอยเลยนะคะต้องจำคำนี้นะคะคำนี้เป็น keyword นะไข้สูงลอยนะคะไม่ลงแม้กระทั่งนะคะกินยาลดไข้พาราเซตามอลของเราเนี่ยค่ะกินยาแล้วก็ยังไม่ลงอีกอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราสังเกตให้เราแบบตระหนักว่าเอ้ย น่าจะไม่ใช่ไข้ธรรมดาแล้วแต่ทีเนี้ยถ้าหากว่าเป็นแค่วันแรกนะคะขอแนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่าสังเกตก่อนได้นะคะแต่ถ้าหากวันที่2ลูกก็ยังไข้สูงลอยอยู่เลยนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ลงเลยนะคะอันเนี้ยเราต้องตระหนักแล้วว่าเอ้ยถ้าเป็นไข้หวัดธรรมดาใช่ไหมคะวันที่2ถ้าเรากินยาพาราเราให้ลูกนอนพักผ่อนอันนี้เป็นเบสิกของการดูแลลูกเบื้องต้นใช่ไหมคะนะคะหลักการพยาบาลเบื้องต้นเลยที่ครูหมุนเรียนมาเลยแน่นอนแหละเวลาสอนนักศึกษาคือคนเป็นไข้ต้องนอนพักผ่อนเยอะๆกินน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีไข้สูงก็เช็ดตัวลดไข้เหมือนที่คลิปก่อนหน้านี้ที่ครูหมุนแนะนำไปนะคะแล้วก็กินยาพาราเซตามอลใช่ไหมคะเพื่อลดไข้อันนี้คือไข้ปกติธรรมดายังไงก็ลงแน่ๆนะคะสวัสดีนะคะโอ้ขอบคุณค่ะมีคนเข้ามาทักทายเยอะแยะเลยนะคะขอบคุณมากนะคะ ถ้าหากเป็นไข้ธรรมดานะคะลงแน่ๆนะคะอาจจะถ้าใครเป็นไข้หนักก็วันแรกอาจจะไม่ลงแต่วันที่2ยังไงก็น่าจะลงแล้วประมาณช่วงเย็นนะคะลงแล้วนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นไข้เลือดออกวันที่2เนี้ยยังนะคะยังไข้ยังขึ้นอยู่ยิ่งเฉพาะตอนกลางคืนยิ่งขึ้นใหญ่เลยนะคะบางทีขึ้น39 40เนี้ยถ้าขึ้นสูงมากอย่างนั้นนะเราต้อง โหยระวังแล้วล่ะค่ะนะคะ พอวันที่3นะคะถ้าคนเป็นไข้เลือดออกไข้เนี้ยยังสูงลอยอยู่ยังไม่ลงเลยนะคะ จะเป็นอยู่อย่างนั้นถ้าแบบนี้ไข้สูงลอยนะคะ3วันทุกท่านนะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเรารีบพาลูกไปหาหมอซะถ้าเรายังไม่ได้พาลูกไปหาหมอนะคะอย่าให้ลูกกินยาพาราอยู่ที่บ้านนะคะถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวครูเหมือนจะอธิบายไปเรื่อยๆในขณะนี้นะคะตามไปก่อนนะโอเคนะคะ ถ้าหากว่าคือสิ่งที่เรารู้ก็คือถ้าเป็นไข้เลือดออกใช่ไหมคะทุกคนจะบอกว่า เรารู้ว่าถ้าเป็นไข้เลือดออกสิ่งที่ต่างก็คือมีจุดจ้ำเลือดสิคะครูองุ่นนะคะมีจุดจ้ำเลือดขึ้นตามผิวหนังหรือเปล่านั่นคือไข้เลือดออกนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านรู้ไหมครูองุ่นจะบอกอะไรให้มันมีความสำคัญมากเลยท่านรู้หรือเปล่าว่าไข้เลือดออกเนี้ยมี3ระยะนะคะ ไข้เลือดออกมี3ระยะระยะที่1คือระยะไข้สูงลอย3วันไม่ลงเลยอย่างเงี้ย นะคะกินยาลดไข้ก็ ไม่ลงนะคะ อันนี้คือระยะไข้สูงลอย แต่ถ้าพ้นจากระยะไข้สูงลอยเนี่ยค่ะ คือระยะมันจะเข้าสู่ระยะที่2ของอาการไข้เลือดออก ซึ่งระยะที่2เนี่ยค่ะของอาการไข้เลือดออกเนี่ยเราถึงจะพบบางทีจะพบจุดจ้ำเลือดโชว์เลยนะคะ ตามผิวหนังของเราอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเจอจุดจ้ำเลือดขึ้นมาแสดงว่าไข้เลือดออกขึ้นสู่ระยะที่2แล้วนะ รู้ไหมคะท่านรู้ไหมว่าทำไมไข้เลือดออกถึงชื่อไข้เลือดออก เพราะว่าไข้เนี้ยเกิดจาก คือเป็น ทำให้มีเลือดออกตามร่างกายใช่ไหมคะ ซึ่งการเกิดเลือดออกตามร่างกายก็จะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะช็อกตามมา เนื่องจากว่าร่างกายของเราสูญเสียเลือด มีน้ำไม่เพียงพอนะคะ เมื่อน้ำไม่เพียงพอในหลอดเลือดเมื่อไปถึงที่หัวใจใช่ไหมคะ ก็ไม่สามารถที่จะ ฟอกเลือดแล้วก็ สูบฉีดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ พูดง่ายคือโวลุ่มนี้ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นลูกก็จะเกิดอาการช็อกได้ คนเป็นไข้เลือดออกก็จะช็อกได้ เพราะฉะนั้นในระยะที่2นี้เราเรียกว่าระยะช็อกค่ะนะคะ ซึ่งเป็นระยะที่สำคัญที่สุดเลยของไข้เลือดออกคืออันตรายมากนะคะ ถ้าใครนะคะดูแลไม่ดีในระยะที่2เนี่ยที่โรคเนี่ยขึ้นไปถึงระยะที่2เนี่ย คนนั้นนะคะมีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้เลยนะคะ ครูองุ่นถึงบอกว่าถ้าสมมติว่าเราเจอจุดจ้ำเลือดแล้วนะตามร่างกายแสดงว่า คือผ่านพ้นระยะที่1แล้วไงคะ ระยะไข้สูงลอยแล้วขึ้นเป็นระยะที่2คือระยะช็อกแล้วนะคะ โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณสมพงษ์นะคะ สวัสดีคุณหยองเนาะ ขอบคุณที่ให้ความรู้นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะมาแชร์กันเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ คือขึ้นสู่ระยะที่2 เพราะฉะนั้นนะ ครูองุ่นจะบอกเลยว่าสิ่งที่เราต้องทำนะคะ ทุกท่านต้องทำ คือไข้เลือดออกเป็นได้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนะคะ แล้วถ้าหากว่าเป็นในผู้ใหญ่นะ ถ้าผู้ใหญ่เคยเป็นไข้เลือดออกมาก่อนแล้ว แล้วมาเป็นไข้เลือดออกซ้ำ ยิ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิด อาการของโรคเนี่ยค่ะ รุนแรงไปขึ้นไปอีกนะคะ ยิ่งน่าสนใจเลยว่าเราจะต้องจดจำเลยว่า ช่วงที่เป็นไข้ในระยะแรกอะค่ะ ในระยะที่เราเรียกว่า ไข้สูงลอยเนี่ย 3 วันเนี่ย เราต้องดีเทคให้ได้ เราต้องตรวจสอบให้ได้เลยว่าลูกไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดาแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรารีบพาลูกเราไปโรงพยาบาลซะ หรือถ้าเป็นญาติเราผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุอย่างเงี้ย มีอาการไข้สูงลอย 3 วัน เราพาไปโรงพยาบาลซะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาอาจจะเข้าสู่ระยะที่2ได้ก็คือระยะช็อกใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเข้าสู่ระยะช็อกเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการที่ครูองุ่นบอกก็คือมีเลือดออกตามร่างกายใช่ไหมคะ บางคนนะคะที่มาที่โรงพยาบาลนะ มาที่วอร์ดเด็กนะ ที่ครูองุ่นพานักศึกษาขึ้นไปฝึกการพยาบาลนะคะ มีเลือดกำเดาไหลอะค่ะ มีเลือดกำเดาไหลออกมาเลยนะคะ แบบเด็กมาด้วยกันมีไข้แล้วก็เลือดกำเดาไหล แล้วก็ตามร่างกายมีจุดจ้ำเลือด ถ้าแบบนี้เราเรียกว่า active นะคะ active นะคะ active bleeding ก็คือว่ามีเลือดออกแบบ แอคทีฟเลยแบบออกตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะคะบางคนนะคะมีอาการก็คือมีอาการปวดท้องนะคะแล้วก็ ถ่ายออกมาเป็นสีดำหรือเป็นสีเลือดออกมาเลยก็ได้อย่างเงี้ยนะคะเลือดกำเดาไหลใช่ไหมโอเคนะคะพอนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าอาการที่2ที่แตกต่างระหว่างไข้หวัดกับไข้เลือดออกนอกจากเรื่องลักษณะของไข้สูงลอยแล้วใช่ไหมคะอย่างที่2ก็คือ มีอาการก็คือมีอาการปวดท้องนะคะพบอาการจุดจ้ำเลือด นะคะตามร่างกายนะคะหรืออาจจะมีเลือดกำเดาไหลเลือดออกตามไรฟันไม่ว่าจะอะไรอะค่ะคือแบบมีเลือดออกอะค่ะอันเนี้ยนะคะคืออาการผิดปกติของไข้เลือดออก แต่อย่างที่ครูองุ่นบอกเราคงไม่ต้องรอให้ถึงมีอาการเหล่านี้หรอกใช่ไหมคะเพราะถ้าถึงอาการเหล่านี้คือขึ้นสู่ระยะที่2ของไข้เลือดออกแล้วมันอันตรายแล้วล่ะค่ะนะคะเสี่ยงละนะคะ ส่วนอาการที่3นะคะที่แตกต่างจากไข้หวัดธรรมดาก็คือไข้เลือดออกเนี่ยบางคนนะคะก็จะมีอาการปวดท้องมากเลยอาจจะมีอาการอาเจียนร่วมด้วยนะคะปวดศีรษะนะคะหน้าแดงเลยนะคะมีไข้ตัวสูงลอยใช่ไหมคะแล้วก็หน้าแดงนะคะมีการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องปวดใต้ลิ้นปี่นะคะลิ้นปี่นะคะปวดใต้ลิ้นปี่แล้วก็ เขาเรียกลิ้นปี่เนาะแล้วก็ชายโครงนะคะชายโครงขวาด้านขวานะคะโอเคนะคะอยู่ตรงไหนก็อยู่ประมาณตรงนี้ประมาณแถวๆนี้นะคะโอเคนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเป็นเด็กนะครูองุ่นจะบอกเลยว่าคือเด็กเขาจะมาด้วยการแบบเขาจะปวดก้มท้องอะค่ะนะคะในบางคนนะคะในบางคนคือปวดแล้วก็แบบก้มบิดตัวอย่างเงี้ยเลยอะค่ะแต่ที่องุ่นอาจารย์ครูองุ่นเห็นเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นเลือดกำเดาไหลแล้วก็มีจุดจ้ำเลือดตามตัวอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยคืออาการที่เป็นแบบแรงแล้วนะคะขึ้นสู่ระยะที่2เราต้องนะคะที่โรงพยาบาลจะรีบให้น้ำเกลือนะคะให้น้ำเกลือเพราะว่าระยะนี้ครูองุ่นบอกแล้วคือขาดน้ำใช่ไหมคะขาดน้ำเลือดเพราะฉะนั้นเราต้องเติมโวลุ่มเติมปริมาณน้ำเข้าไปในกระแสเลือดเพื่อให้ไหลเวียนเลือดนำไป สูบฉีดตามร่างกายนี้ได้เพียงพอนะคะ สิ่งที่อยู่ในระยะนี้ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตให้ดีเลยคือ 1 เราต้องสังเกตว่ามีเลือดออกไหมตามร่างกายตรงไหนบ้างยังไงบ้างเรารายงานรีบรายงานแพทย์นะคะอย่างที่2ที่เราควรเป็นพ่อเป็นแม่นะคะสังเกตได้แน่ๆคือ ลักษณะของอาการที่จะบ่งบอกว่าลูกมีความ รุนแรงขึ้นนะคะเสี่ยงต่อการช็อกเนี่ยนะคะคืออะไรคืออาการอะไรคะครูองุ่นนะคะครูองุ่นจะเล่าให้ฟังเลยนะคะสำคัญนะคะคือ 1 ชีพจรคือมีลักษณะเหมือนหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะคือแบบลูกเหมือนหอบเหนื่อยอะค่ะหายใจแบบคือแบบเหนื่อยเหมือนเพลียมากๆเลยเหงื่อแตกซกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยคือแบบเราต้องดูแล้วว่า ริมฝีปากนี้ลูกจะแห้งเลยนะคะ อย่างเงี้ย แห้งเราต้องรีบบอกคุณหมอแล้วคุณหมอคะแบบเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำนะคะ เราต้องสังเกตให้ได้ คือจะเหมือนลักษณะเหมือนอิดโรยอะค่ะ เหมือนคน คือคนขาดน้ำอะค่ะ จะอิดโรยไม่ค่อยมีแรงนะคะ แต่สิ่งที่หมอและพยาบาลจะมาทำหลังจากนี้นะคะ ก็คือเราจะวัดความดัน ความดันก็จะต่ำนะคะ ถ้าอยู่ในระยะช็อกนะคะ แล้วก็ชีพจรจับชีพจรดูตรงมือเนี้ยนะคะครูองุ่นคงไม่สามารถสอนทุกท่านให้จับชีพจรได้เนาะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเฉพาะนิดนึงนะคะ แต่เอาเป็นว่าเราสามารถที่จะตามคุณหมอหรือคุณพยาบาลมาช่วยเราได้นะคะ ในการ ตรวจสอบว่าชีพจรเป็นยังไง คือชีพจรมันจะเต้นเร็วมากค่ะ ให้สิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือการหายใจของลูกนั่นเองนะคะ หายใจเป็นยังไง หายใจปกติไหม สม่ำเสมอไหม หรือหายใจขึ้นขึ้นลงลงดูหอบเหนื่อยผิดปกติ อันเนี้ยนะคะ เราใช้ได้นะคะ หนูเคยเป็นค่ะ แต่ไม่มีจ้ำเลือด แต่ น้ำลายมีเลือดผสม อ๋อ แสดงว่า บอกว่าน้ำลายใช่ไหมคะ น้ำลายมีเลือดผสม แสดงว่านะคะ อาจจะมีเลือดออกตามไรฟันนะคะ เพราะว่าบางทีเด็กๆนะคะ ก็จะมีเลือดออกตามไรฟันแทน ซึ่งเราแต่ละคนจะมีอาการเลือดออกไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ได้แบบว่าเฉพาะว่าคนนี้จะต้องเป็นยังไงยังไง แต่คือเหมือนมีเลือดออกตามร่างกาย เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกต ใช่แล้วค่ะ บางทีก็อาจจะมีเลือดออกตามไรฟันก็ได้นะคะ สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านขอบคุณนะคะ คุณอะไรนะนันทนภาใช่ไหมคะ ขอโทษนะคะ ถ้าอ่านชื่อไม่ถูกนะคะ คุณสุขนะคะ ยินดีเลยค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ ที่ครูองุ่นบอกไปเนี่ย เห็นไหมคะว่ามันเป็นอาการที่แบบว่าเราต้องดูแลใช่ไหมคะ พอถ้าลูกเข้าสู่ผ่านพ้นนะคะ คือสามารถที่จะดูแลได้ดีนะคะ ไม่เกิดอันตราย ลูกก็จะผ่านพ้นเข้าสู่ระยะที่3ของไข้เลือดออก ระยะที่3นี้ครูองุ่นไม่กลัวแล้วแหละ ถ้าเป็นคนไข้ที่วอร์ดนะคะ คนไข้ที่ วอร์ดผู้ป่วยเด็กที่ครูองุ่นพานักศึกษาขึ้นไปฝึกนะคะ อันนี้สบายใจแล้ว เพราะว่าถ้าเข้าสู่ระยะที่3นี่คือเราเรียกว่าระยะพักฟื้น ตรงระยะนี้ค่ะ คือ สังเกตง่ายๆว่าลูกเราป่วยแล้วฟื้นหรือยัง ไม่ว่าจะป่วยอะไรนะคะ คือแบบว่าหายไข้หรือยัง หายป่วยหรือยัง รู้ไหมคะ คำถามง่ายมากเลย ที่เราจะเช็คว่าลูกเราดีขึ้นหรือยัง รู้ไหมคะ คืออะไร ถ้าครูองุ่นบอกไปทุกคนคงจะแบบว่า อ๋อเลยแบบมันเป็นเรื่องธรรมดามาก คือเด็กๆเนี่ย อะไรบางทีมันเป็นจุดธรรมดา แต่มันคือสิ่งสำคัญของเด็กอะค่ะ ก็คือคำถามที่ว่า หนูทานข้าวได้เยอะไหมคะลูกนะคะหนูทานข้าวได้หรือยังนะคะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเด็กๆทานข้าวได้นะคะนั่นหมายความว่าเด็กแข็งแรงแล้วค่ะนะคะ เด็กรู้สึกสบายตัวขึ้นเด็กถึงเริ่มหิวคนที่แบบพักฟื้นคือเริ่มอาการไข้เริ่มดีขึ้นเคยเป็นไหมคะใครที่แบบป่วยแล้วก็แบบพอเราจะเริ่มหายอะค่ะเราจะรู้สึกมันหิวขึ้นมามากเหมือนเราไม่ได้กินข้าวมาสักหลายวันแบบหิวแบบกินใหญ่เลยอย่างนั้นนะคะอันนี้ก็เหมือนกันของเด็กนี่เหมือนกันเด็กเขาไม่โกหกเราพอเขาเริ่มบอกว่าแม่หิวจังเลยแม่หิวหนูหิวอยากกินโน่นกินนี่สบายใจได้เลยค่ะแสดงว่านั่นเขาอาการดีแล้วไม่ว่าลูกจะป่วยเป็นไข้เป็นอะไรเป็นโรคอะไรก็ตามอย่างเงี้ยนะคะโปรดจำไว้เลยถ้าลูกหิวกินข้าวได้แสดงว่าลูกดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นคำถามเหล่านี้ค่ะคุณหมอคุณพยาบาลจะมาถามน้องทุกวันเลยเป็นยังไงบ้างแต่ถ้ากินข้าวยังไม่ได้ก็ต้องให้น้ำเกลือกันต่อไปนะคะน้ำเกลือนี้ก็จะช่วยได้เดี๋ยวน้องก็จะเข้าสู่ระยะที่3เองโอเคนะคะทีนี้ครูองุ่นอยากจะให้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลหน่อยนะคะการดูแลน้องเบื้องต้นครูองุ่นขอย้ำคำว่าเบื้องต้นนะคะเพราะว่าครูองุ่นคงไม่ได้บอกถึงเรื่องของการรักษาไปอะไรครูองุ่นอยากให้สิ่งที่เป็นการดูแลเบื้องต้นเพื่อที่คุณพ่อคุณแม่จะได้นำไปปฏิบัติในการดูแลสุขภาพตัวเองหรือดูแลสุขภาพของลูกอะค่ะนะคะสิ่งเหล่านี้มันทำได้ง่ายนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นหมอเป็นพยาบาลหรือเป็นอะไรเราก็ทำได้อะค่ะเรื่องง่ายๆพื้นฐานเหล่านี้เนี่ยที่ครูจะให้ครูองุ่นจะให้แบบนี้นะคะครูองุ่นจะไม่ได้ให้เข้าไปแบบเยอะแยะ ถึงขนาดว่าต้องกินยายังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันจะ ครูองุ่นว่ามันจะยากเกินไปสำหรับเรานะคะโอเคนะคะเราเข้าใจตรงกันนะในประเด็นนี้เพราะฉะนั้นเรามาดูซิว่าถ้าสมมติว่าลูกเราเป็นไข้เลือดออกเนี้ยสิ่งที่เราต้องดูแลคืออะไรนะคะเราต้องดูแลลูกเรายังไงนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋อมีลูกศิษย์มาด้วย <laughs> สุดที่รักสุดที่รักใช่ไหมคะสวัสดีค่ะสบายดีไหมนะคะ นะคะ ก็คือ ถ้าหากว่า รู้สึกว่าเสียงดังนะคะไม่รู้ว่าเสียงดังแทรกเข้ามาหรือเปล่านะคะเผอิญแบบว่าอยู่ในห้องนี้ก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะขอโทษด้วยนะคะ โอเคค่ะเราต่อนะคะการดูแลนะคะ1ก็คือให้เรานะคะสังเกต นะคะอาการของลูกดังที่ครูองุ่นได้บอกไว้นะคะ1มีอาการเหงื่อแตกไหมปากแห้ง รู้สึกเพลียอ่อนเพลียไม่มีแรงไหมอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยแสดงว่าลูกอาจจะเข้าสู่ระยะช็อกได้นั้นต้องดูนะคะต้องรีบแจ้งพยาบาลหรือแจ้งคุณหมอหรือถ้าลูกอยู่ที่บ้านต้องรีบพาลูกไปหาหมอเลยนะคะลูกกินข้าวไม่ได้อย่างเงี้ยกินน้ำก็ไม่ได้กินนมก็ไม่ได้อย่างเงี้ยต้องรีบพาไปเลยนะคะทันทีนะ อย่างที่2ด้วยครูองุ่นบอกว่าถ้าหาน้องเป็นไข้เลือดออกจะมีเลือดออกตามร่างกายใช่ไหมคะซึ่งบางทีเลือดอาจจะออก คือมีถ่ายออกมาเป็นสีดำหรืออาเจียนออกมามีเลือดปนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือที่มี ท่านหนึ่งใช่ไหมคะบอกว่าน้ำลายแบบมีเลือดนะคะแต่ไม่ได้มีเลือดกำเดาไหลนะแต่จะมีแบบน้ำลายมีเลือดปนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นการใช้ เป็นสิ่งที่เราใช้ในการสังเกตอาการนะคะสังเกตอาการว่ามีเลือดออกในร่างกายไหมนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคุณพ่อคุณแม่คือเราต้องเลี่ยงอาหารที่มีลักษณะสีดำแดงอะค่ะสีดำแดงเช่นอะไรบ้างนะคะสิ่งที่ครูองุ่นเคยเจอเลยคือน้องกินแก้วมังกรมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะถ้าน้องกินแก้วมังกรใครเคยเห็นแก้วมังกรสีแดงๆที่แดงๆชมพูบ้างไหมคะนะคะอันนั้นอะสีไม่ใช่สีแดงเป็นสีชมพูนะคะแต่แบบถ้าแบบเรากินแล้วอยู่ในท้องแล้วเวลาอาเจียนออกมามันก็จะออกเป็นสีชมพูชมพูคือมันจะทำให้คุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยสังเกตยากมากว่าโอ้ตกลงคือมีเลือดออกหรือว่าเป็นสีของอาหารที่น้องกินเข้าไปก่อนหน้านี้อะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งเนี้ยเราต้องเลี่ยงอาหารดำแดงหรือพวกน้ำหวานน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้แต่สีออก ค้ำๆแต่ออกสีเหมือนสีดำๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะเพราะว่าบางทีถ้าเลือดเก่าออกมาจากร่างกายอย่าง มันบลีดมันออกมานานละเลือดออกนานแล้วแล้วทีนี้เราเพิ่งจะขับมันออกมาใช่ไหมคะอย่างถ่ายดำอะไรเงี้ยก็คือมันมีเลือดออกในกระเพาะนานแล้วแหละแต่แบบเราเพิ่งขับถ่ายออกมามันก็เลยเป็นสีดำแต่ถ้าเราขับถ่ายออกมาแล้วมีสีแดงปนขออนุญาตนะคะมีสีแดงปนอุจจาระใช่ไหมคะอันนั้นหมายถึงว่าเลือดนั้นที่ออกมันยังสีแดงสดอยู่ใช่ไหมคะแสดงว่ามันเป็นเลือดใหม่นะคะแสดงว่าคุณเพิ่งจะมีแผลในกระเพาะอาหารหรือเพิ่งจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเพิ่งจะออกค่ะหรือเป็นเลือดที่ออก ตรงส่วนปลายแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าหากเป็นสีดำแสดงว่าเลือดที่ออกนั้นมันเป็นเลือดออกนานแล้วคือมันเลือดมันเก่าแล้วมันก็เลยเป็นสีดำเราพูดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะพอเราถ่ายมามันก็เลยปนเป็นเลือดดำออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีนี้มันก็มีอาหารที่แบบว่ากินแล้วทำให้ถ่ายอุจจาระดำด้วยเช่นกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวังนะคะเราต้องเลี่ยงอาหารพวกนี้ให้กับลูกโอเคไหมคะนะคะ สวัสดีครับอาจารย์สบายดีครับ <laughs> ค่ะครูก็คิดถึงหนูอยู่นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์โอ้มีลูกศิษย์ทักเยอะเลย <laughs> นะคะ หวังว่านะคะคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไว้ในการดูแลลูกเบื้องต้นนะคะว่าเราจะสังเกตยังไงว่าลูกมีอาการเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือว่าไข้เลือดออกกันแน่นะคะสิ่งที่ครูองุ่นแนะนำวันนี้ไม่ได้ยากเกินไปนะคะทุกท่านสามารถทำได้นะคะ เพื่อที่น้องนะคะหรือใครสมาชิกทุกคนในครอบครัวของเราใช่ไหมคะจะได้ปลอดภัยนะคะไปถึงมือแพทย์ได้อย่างทันท่วงทีนะคะไม่เสียเวลานะคะครูองุ่นถึงได้มาแชร์เรื่องนี้นะคะ หากใครชอบนะคะครูองุ่นฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูองุ่นด้วยนะคะ ส่วนวันนี้เนาะก็จะเริ่มดึกแล้วนะคะแล้วเราก็จะต้องลากันไปก่อนนะคะวันหน้านะคะใครอยากทราบเรื่องไหนก็ฝากครูองุ่นไว้ได้ในคอมเมนต์นะคะครูองุ่นจะ ตามแชร์ให้นะคะถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสุขภาพหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องการสอนภาษาอังกฤษนะคะทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแบบดูในเพจครูองุ่นมีเรื่องสอนภาษาอังกฤษด้วยครูองุ่นไม่ได้ทำเพจสอนภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะคือครูองุ่นทำเพจเกี่ยวกับเรื่องของบ้านแห่งความรู้สำหรับครอบครัวนั่นก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาลูกในเรื่องของสติปัญญาเรื่องของภาษานะคะหรือในเรื่องของการพัฒนาลูกในเรื่องของสุขภาพให้ลูกมีสุขภาพที่ดีนะคะมีร่างกายแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยรวบรวมอยู่ในนั้นไปด้วยอยู่ในเพจนี้นะคะครูองุ่นอยากจะสื่อแชร์สิ่งดีๆไปถึงทุกๆคนนะคะค่ะงั้นขอส่งทุกคนเข้านอนนะคะสวัสดีนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ